เอาพี่ชาย
โอ้อยากจะจับผมก็บอกแม่ ด
พอ
แหม อ่ะดำอีกอะ มีอยู่คนเดียวดำอยู่ลูกเดียวเนี่ย
ำลูกใคร
โอนหนึ่งสองหนึ่งสองห้า
แม่น
พี่บอพี่พี่พี่ตั๊กวางลูกไว้เดี๋ยวตีข้ามหัวพี่ปอ
ด
ดำอยู่ มันเด็ดอยู่ลูกเดียวเหรอดำเนี่ย
วิ่งเข้าไปแล้วมั้ง
ำลูกใครอ่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์แล้วมั้งวิ่งเข้าแล้วนะ
แมน ผมเข้าศูนย์แล้ว
พี่ตาคู่ เขาบอกว่าคู่คู่
ตั๊กมา
จะเอาข้างล่างก่อนก่อน
จัดไป
มาแล้วอ่ะลูกบอลจะได้อ่ะ
บอย
สวยที่
ข้ามหัว
พี่บอยพี่บอยมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวไปเรียนครับ
จัดสองใบครับ
เฮ้ย
ผมไม่เกมอยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องทำอะไรผมหรอกครับ
โอ้
เออนั่นแหละนั่นแหละตัวผู้ชาย
ชาย
พี่เอาเลยข้ามหัวหมดเลยวะ
ถูกต้องโอ้โห
เอาปล่อยไงเว้ย
เหนื่อยอีกแล้ว
ดูนะลูกนู้นจะได้แต้ม
ไปดิ
เหรอ เหรอเนี่ย
บอยเหรอ อ๋อ
กลับลงมือกัน เออ
โอ้พี่บอยอะ
โอ้ ลูกล่างอะตี ตีลูกล่างแบ็คมา
ตู้อยู่ไหนนะ
อื้อหือ
เฮ้ยเอาใบดำใบเดียวพี่
จะพึ่งใครบ้างได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยกูลูกออกอีก ตายเลยไม่ออกง่ายเองวะโอ้โห
ออกไปแล้วเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
เคยเคยดูมิสเตอร์บีนไหม
ใครอ่ะ
ไม่รู้
เคยดูมิสเตอร์บีนไหมไอ้รถสีฟ้าสามล้อสีฟ้าเออนั่นแหละ
รู้
จัดไปยัดคู่ไป
เขายังจะออกออกลูกเดียวเลยนะ
ยัดคู่สิยัดคู่ยัดคู่
ตีคู่เลย บนน่ะ
สวย
เกม
เอาพี่ตั๊กหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้า
เกมที่เนี่ยลูกไอออนสองใบเลย
หยุดเลย